สวัสดีครับเอ่อในโลกยุคนี้ที่อะไรๆมันก็ดูเร็วไปหมดเลยนะครับ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มากระทบใจเราตลอดเวลาเลย เราจะทำยังไงให้ใจเรามันนิ่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นได้บ้าง วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันครับ เป็นเนื้อหาธรรมะจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งเลย ที่เขาเน้นเรื่องสอนใจคลายทุกข์ให้กำลังใจโดยตรงเลย เป้าหมายก็คือเอ่ออยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญดูนะครับว่าเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ให้ใจเรามันมั่นคงขึ้น สงบขึ้นได้จริง ๆ อ่ะ ลองมาดูกันครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือเหมือนกับว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ให้เห็นความท้าทายหลักๆ เลยที่ใจคนส่วนใหญ่เจอ ก็คือเรื่องการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็ความยึดติดยึดมั่นต่างๆอะค่ะ คือใจเราส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยชอบอะไรที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ พอมีอะไรมากระทบไม่เป็นอย่างที่คิดปุ๊บ อ่า ก็วุ่นวายใจเป็นทุกข์ได้ง่าย ๆ เลย
ใช่เลยครับ จริงเลย เหมือนใจเรามันแกว่งได้ง่ายมากเลยนะครับ พร้อมจะไหลไปตามเรื่องต่างๆ ตลอดเวลา แล้วในคำสอนที่ว่าเนี่ยครับเขาเขาเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมไว้ยังไงบ้างครับ มีวิธีไหม
หัวใจหลักเลยค่ะที่เขาเน้นมากๆ คือการพัฒนาจิต เออโดยใช้หลักธรรมสำคัญสองข้อคือสติกับปัญญาค่ะ ถ้าเริ่มที่สติหรือ mindfulness ก่อนนะคะ มันคือการรู้ตัว รู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไร รู้สึกอะไรอยู่แบบอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาจะยกตัวอย่างเทคนิคที่จับต้องได้เลย เช่น การกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก ที่เราเรียกว่าอานาปานสตินะคะ หรือแค่การมารู้สึกตัวทั่วร่างกายตอนนี้เลยก็ได้
อ๋อ การพาใจกลับมาที่ร่างกายที่ว่า อันนี้มันเหมือนแบบว่าสร้าง safe zone ให้ใจเราเหรอครับ คล้ายๆ เวลาเราคิดฟุ้งซ่านมากๆ แล้วเราลองดึงตัวเองกลับมาอยู่กับความรู้สึกที่เท้าเหยียบพื้นอยู่ หรือว่ารู้สึกถึงมือที่วางอยู่อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ใช่ใช่เป็นการสร้างบ้านหรือฐานที่มั่นให้ใจได้กลับมาพักจากความคิดที่มันวิ่งวุ่นไปหมดนะคะ การฝึกสติแบบนี้นะคะ ในแหล่งข้อมูลเขาบอกว่ามันช่วยให้เราชะลอการตอบสนองแบบอัตโนมัติลงได้ ทั้งความคิด ความอยากหรือว่าอารมณ์ที่มันพรวดขึ้นมา อืมทำให้เราไม่ตกเป็นทาสมันทันที แต่เหมือนเรามีจังหวะนิดนึงให้เราได้เอ่อเลือกที่จะไม่ทำตามความคิดหรืออารมณ์นั้นๆ ได้
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนเรากดปุ่ม pause แป๊บหนึ่งก่อนที่จะ react ออกไป โห ฟังดูมีพลังมากเลยนะครับเนี่ย การเป็นนายความคิดตัวเองได้ แล้วเอ่อ แล้วปัญญาล่ะครับ มันเข้ามาช่วยเสริมตรงไหน หลังจากที่เราหยุดได้ด้วยสติแล้ว
ค่ะ พอสติช่วยให้เราชะลอได้แล้วนะคะ ปัญญาในที่นี้คือการใคร่ครวญพิจารณาหรือที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการนะคะ มันไม่ใช่แค่ความฉลาดคิดนะคะ แต่คือการใช้ความคิดให้ถูกวิธี ให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เช่น การมองเห็นว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรืออนิจจังอะค่ะ หรือการเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราของเราจริง ๆ ให้ยึดถือได้ถาวร แม้แต่ความคิดอารมณ์เราเองก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พอเราเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ ด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ ความยึดติดความอยากได้ไม่อยากได้ หรือความพอใจไม่พอใจแรงๆ มันก็จะค่อยๆ คลายลงไปเองค่ะ
อือหือ เข้าใจชัดขึ้นเลยครับ ปัญญาเหมือนเป็นเลนส์ที่ช่วยให้เรามองทะลุเปลือกนอกไปเลย เห็นธรรมชาติจริง ๆ ของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่รู้ว่ามันเปลี่ยน แต่ยอมรับได้จริง ๆ ว่ามันต้องเปลี่ยน งั้นผลลัพธ์สุดท้ายของการมีทั้งสติ ทั้งปัญญาควบคู่กันไปก็คือ
ผลก็คือใจที่เข้มแข็งขึ้นค่ะ แต่เป็นความเข้มแข็งจากข้างในนะคะ เป็นความมั่นคงที่ไม่ใช่แบบเกราะแข็งๆทื่อๆนะคะ แต่เป็นความยืดหยุ่นไม่หวั่นไหวง่าย ๆ เวลาเจออะไรมากระทบ สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความเข้าใจ มากกว่าที่จะเป็นความทุกข์ ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำน่าสนใจนะคะว่า ชนะใจตนเอง ซึ่งก็คือการชนะกิเลสหรือความคิดอารมณ์ที่มันชอบพาเราไปทุกข์ในใจเรานั่นแหละค่ะ
ครับ ชนะใจตนเอง นอกเหนือจากสติกับปัญญาที่เป็นแกนหลักแล้ว แหล่งข้อมูลนี้มีข้อคิดอื่น ๆ เสริมอีกไหมครับ ที่แบบเอาไปใช้ได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันหน่อย
มีค่ะ มีเป็นข้อคิดเชิงปฏิบัติที่จริง ๆ ก็เชื่อมโยงกับหลักการเดิมนะคะ เช่นการฝึกมองโลกในแง่ดี อันนี้ไม่ใช่ให้หลอกตัวเองนะคะ แต่เหมือนใช้ปัญญาเลือกมองหาแง่มุมที่เป็นประโยชน์ หรือให้กำลังใจตัวเอง ไม่ใช่ไปตอกย้ำข้อผิดพลาดเดิมๆ แต่ใช้สติรู้ทันความคิดลบ แล้วก็ใช้ปัญญามองว่าเออเราจะพัฒนาตรงไหนได้บ้าง อีกเรื่องที่เขาพูดถึงก็คือ การปล่อยวางอดีตนะคะ เรื่องร้ายๆที่มันผ่านไปแล้ว การคิดวนๆซ้ำๆเนี่ยแหล่งข้อมูลบอกว่ามีแต่จะทำให้ใจเราอ่อนแอลงเปล่าๆ เพราะมันกดไปแก้ไม่ได้แล้ว ซึ่งการปล่อยวางตรงนี้ก็ต้องอาศัยทั้งสติรู้ทันความคิดที่มันแวบกลับมา แล้วก็ปัญญาที่เข้าใจความเป็นจริงเนี่ยแหละค่ะ รวมถึงเรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ อย่างการมองปัญหาให้เป็นเรื่องธรรมดา ที่ใครๆก็เจอ ไม่ใช่เรื่องพิเศษของเราคนเดียว หรือแม้แต่การยิ้มค่ะ เขาก็บอกว่าเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะช่วยให้ใจเบิกบานได้ง่าย ๆ เลยเหมือนกัน
โอ้โห ฟังดูแล้วครบเลยนะครับ ทั้งหลักการทั้งวิธีปฏิบัติ สรุปแล้วการสร้างใจให้เข้มแข็งตามแนวทางนี้ มันไม่ใช่การไปสู้รบปรบมือกับโลกภายนอก หรือพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ เลยนะครับ แต่เป็นการหันกลับมาทำงานกับข้างในใจเราล้วนๆเลย สร้างฐานที่มั่นคงด้วยการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันคือสติ แล้วก็ใช้ความคิดพิจารณาให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามจริงคือปัญญาทำให้เราไม่ถูกพัดพาไปง่าย ๆ กับเรื่องที่มากระทบ
อืม ถูกต้องเลยค่ะ และคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่แหล่งข้อมูลนี้เหมือนทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดต่อนะคะ ก็คือ ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ เนี่ย เวลาที่ใจเริ่มวุ่นวาย ไม่ว่าจะด้วยความคิดหรือความรู้สึกอะไรก็ตาม มีวิธีเล็ก ๆ ง่าย ๆ อะไรบ้างที่เราพอจะฝึก พาใจกลับมาที่ร่างกาย หรือแค่ชะลอการตอบสนองลงสักนิดนึง เพื่อเปิดช่องว่างให้สติได้ทำงาน ก่อนที่อารมณ์หรือความเคยชินเดิมๆมันจะดึงเราไป บางทีนะคะ การฝึกทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในใจเราก็ได้นะคะ